สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้มาจ้าน้อยเนาะวันนี้แต่ว่าอากาศแบบกำลังเย็นสบายนะเจ้ายังบ่มืดเลยเนาะ6 โมงกว่าแล้วนะเจ้าช่วงนี้ก็จะมืดจ้าน้อยเนาะ <laughs> ฉะนั้นวันนี้ครูนูก็นำความรู้มาแบ่งปันกันทุกๆวันเหมือนที่เราเคยเจอกันนะเจ้าถ้ามาเจอกันก็คือว่าครูนูอ่ะมาแบ่งปันความรู้อีกแล้วนะเจ้าสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเช่นทุกๆวันนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้ขึ้นมาแบบแบ่งปันความรู้แบบนี้แล้วเหมือนกับว่าเราทำทุกวันน่ะมันกลายเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันที่ขาดไม่ได้อ่ะ <laughs> มันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าไม่ว่ายังไงอ่ะก็ต้องออกมามันมีความสุขทุกการที่เราออกมาให้นะคะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองนะคะเพราะถ้าวันใดที่แบบไม่ได้ออกมาอะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่าขาดอะไรไปนะคะครูนูคิดว่าทุกคนที่ออกมาแบ่งปันก็คงรู้สึกแบบนี้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะทุกครั้งที่เราออกมาแบ่งปันความรู้ดีๆนะคะ ต้องแบ่งปันสิ่งดีๆที่เรามีที่เราต้องการแชร์เนี่ยออกไปเพื่อที่จะให้คนหลายๆคนนะคะเขาเข้ามาฟังนะคะและถึงแม้ไม่ได้มาดูสดแต่ก็มาดูย้อนหลังอยู่ดีแหละค่ะไม่ต้องกลัวนะคะบางคนคิดว่าการที่คุณออกมาแบ่งปันออกมาแชร์เอ๊ะ มันจะมีคนดูหรือเปล่ามันจะมีคนมาฟังหรือเปล่านะคะมีแน่นอนค่ะสังเกตไหมเราไม่เคยเห็นหรอกว่ายอดวิวของเรามันลดลงนะคะมีแต่เพิ่มขึ้นนะคะ จะแชร์ตัวเองยังไม่ไปไหนเลยนะคะ <laughs> ใครก็มาแล้วช่วยครูนูแชร์ด้วยนะคะครูนูยังหาตัวเองไม่เจอเลยนะคะในโทรศัพท์นี่นะคะวันนี้นะคะก็มีความรู้นะคะเกี่ยวกับใครหลายๆคนนะคะที่ตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้แล้วนะคะและได้ปักหมุดนะคะคุณรู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าคุณปักหมุดเป้าหมายของคุณนะคะยังไงยังไงมันก็สำเร็จแน่นอนค่ะวันนี้ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มาแบบเราได้ปักหมุดเป้าหมายของเราไว้แล้วอ่ะเราเลยมั่นใจอ่ะว่ายังไงมันก็ถึงแน่นอนใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้ตัวว่าฉันเองก็มีเป้าหมายในชีวิตและได้ปักหมุดมันเอาไว้แล้วนะคะ ถึงแน่นอนนะคะ <laughs> สัญญาณเน็ตยังไม่มานะคะไม่เป็นไรนะคะงั้นก็ วันนี้ไม่ได้แชร์นะคะเพราะว่าโทรศัพท์มันไม่เป็นใจ <laughs> แต่เราเป็นใจให้ตัวเราเองนะคะใครหลายๆคนวันนี้นะคะมีความฝันมีเป้าหมายแต่เอ๊ะทำไมเรายังไม่ถึงเป้าหมายหรือว่าเอ๊ะทำไมนะคะนั่นมันหมายความถ้าเอ๊ะเอ๊ะนะคะหมายความเรากำลังสงสัยตัวของเราเองค่ะ แรกๆทุกคนเป็นหมดแหละค่ะคนสำเร็จแรกๆที่ฝึกฝนตัวเองเราก็ต้องเป็นกันหมดเพราะว่าบางครั้งอ่ะเรายังไม่เคยไงแบบทำอะไรใหม่ๆแบบนี้เวลาที่เราได้ลงมือทำมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกสงสัยในตัวเองงงเอ๊ะทำยังไงนะคะสวัสดีค่ะคุณเบนสวัสดีนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะครูนูเชิญเข้ากลุ่มเรียนฟรีเกี่ยวกับการไลฟ์แล้วนะคะคุณเบนเข้าไปหรือยังเอ่ย สามารถไปเรียนเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าอยากจะออกมากล้องหน้ากล้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณเบน รักและขอบคุณพลังใจมากๆเลยนะคะครูนูยังไม่ได้สนับสนุนตัวเองเลยค่ะคุณเบนครูนูหาตัวเองยังไม่เจอเลยในนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวคุยไปด้วยแล้วก็พอเห็นแล้วก็ค่อยแชร์ก็ได้นะคะ สัญญาณเน็ตเครื่องนี้ยังไม่มาเลยนะคะ แต่ว่าเครื่องนี้เร็วและแรงมากนะคะ เพราะเครื่องหลักนี้เราต้องเอาเน็ตให้เร็วไว้ก่อนนะคะ วันนี้คุณนูเชื่อค่ะว่าคุณเบนเองก็คงมีเป้าหมายนะคะ และใครหลายๆคนที่มาชมย้อนหลังนะคะ ทุกคนนะคะมีเป้าหมายแต่ยังไม่ได้ปักหมุดเป้าหมายความฝันนะคะ อาจจะมีความรู้สึกลังเลสงสัยและยังไม่แน่ใจว่าอุ๊ยฉันน่ะจะถึงเป้าหมายหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณปักหมุดความฝัน คุณปักหมุดเป้าหมายของคุณ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่ายังไงยังไงความสำเร็จที่คุณรอคอยมันมาถึงแน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วสิ่งแรกนะคะที่คุณนูนำมาฝากคือ การที่เรารู้ตัวเราปักหมุดเป้าหมายความฝันของเรา มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะพาตัวเองก้าวไปสู่เป้าหมายของเรานั้นนะคะ มันจะทำให้เราเห็นภาพความฝัน ภาพเป้าหมายของเราตลอดระยะเวลาการลงมือทำค่ะ เหมือนครูนูเองนะคะ เอ๊ะทำไมทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบ เราเจอเรื่องท้าทาย แต่ทำไมยังไปต่อได้ นั่นเป็นเพราะว่าเราเห็นภาพเป้าหมายของเราชัดไง แต่คนส่วนใหญ่ที่แบบทำไปท้อไปทำไป เอ๊ะ จะถึงหรือเปล่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันมาถูกทางหรือเปล่า หลายคนไม่ได้เห็นภาพตัวเองค่ะ ทุกครั้งถ้าเราทำไปด้วยและไม่เห็นภาพความฝันของเรา ไม่ได้ปักหมุดไว้ เราก็จะไม่มีทางที่จะมีพลังค่ะ คนส่วนใหญ่เลยหยุดยั้งการกระทำและไม่ไปต่อค่ะ ถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะไปต่อในเป้าหมายความฝันของคุณ คุณควรที่จะรู้ไว้เลยว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการมันอย่างแท้จริง เพราะทุกครั้งระหว่างการเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะทำไมครูนูถึงมั่นใจว่าครูนูถึงเป้าหมายแน่นอน เพราะว่าทุกครั้งที่มันเกิดบททดสอบหรือว่าเกิดเรื่องท้าทายนะคะ มันรู้เลยว่า อ๋อ ฉันจะกลับย้อนไปทุกครั้งว่าฉันต้องการอะไรนะคะ เลยทำให้ครูนูมีทุกๆวันนี้ค่ะ และเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ เพราะเรารู้ว่าทุกการเดินทางของเรานั้นนะคะ มันมีประโยชน์กับตัวเราและก็มันมีประโยชน์กับคนที่เขากำลังต้องการพลังงานด้านดีด้านบวกจากตัวเราค่ะ นั่นแหละมันเลยทำให้ครูนูนะคะ เดินไปนะคะ แล้วก็รู้เลยว่าทุกการเดินทางของเราแม้กระทั่งเราจะเจออะไรก็ตามนะคะ มันทำให้เรารู้ว่ามันเป็นบททดสอบที่ทำให้เราเก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ และพอเรามีความรู้สึกแบบนี้มันจะทำให้เราแบบถึงแม้ว่าบางครั้งเรามีเรื่องบางเรื่องที่แบบอาจจะทำให้เหมือนฉุดพลังเราอะแต่เราจะกลับไปว่าวันนี้เราเห็นภาพเรามันเป็นยังไงนะคะ เพราะเราได้ปักหมุดมันไว้แล้ว ถ้าคุณไม่ปักหมุดคุณจะไม่รู้ค่ะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรในชีวิตของคุณที่คุณ ลงมือทำแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนะคะ นั่นแหละหลายคนนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่มดขอบคุณมากเลยค่ะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ รักและขอบคุณทุกพลังใจอย่างมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังให้กับครูนู นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูเดินทางต่อไปและรู้ว่ามีคนอีกเยอะแยะนะคะ มีใครอีกหลายคนที่เขาต้องการพลังงานบวกจากตัวเราค่ะ ทุกครั้งที่เราได้ออกมาแชร์ เราได้ออกมาแบ่งปัน ทุกครั้งที่เราเดินทางอ่ะ เรารู้ว่ามีคนที่คอยมองเราอยู่ มีคนที่คอยแบบส่งพลังใจให้เราและคอยรับพลังจากเรานะคะ สวัสดีค่ะโค้ชมนขอบคุณโค้ชที่มนมากเลยนะคะ ที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ วันนี้โทรศัพท์เครื่องนี้สัญญาณเน็ตหาย <laughs> เลยไม่ได้แชร์ให้ใครเลยค่ะ สวัสดีเจ้ามาดามแมมขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชมนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ มาส่งพลังใจให้กับครูนูและผลักดันให้ครูนูนะคะ เดินทางไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะ เพราะทุกวันนี้นะคะครูนูเชื่อค่ะว่าวันนี้คนเยอะแยะมากมายที่ต้องการไปสู่เป้าหมายไปสู่ความฝัน แต่ระหว่างการเดินทางนั้นน่ะ มันอาจจะทำให้เราอ่ะไม่สามารถควบคุมความเชื่อของเราให้อยู่ได้นะคะ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราเดินทาง แล้วเราอาจจะไปสะดุดอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้มันเหมือนกับว่ามาฉุดพลังเรานะคะ เราต้องกลับมาย้อนถามตัวเองตลอดเวลาว่าเราต้องการอะไรนะคะ ถ้าเราได้ปักหมุดมันไว้แล้วนะคะ ขอบคุณโค้ชมนมากๆเลยนะคะสำหรับหัวใจของทุกๆคนนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ระหว่างการเดินทางนั้นนะคะ เราเจออะไรก็ตาม เราก็จะกลับมาถามตัวเองตลอดว่าภาพจริงจริงเป้าหมายของฉันมันคืออะไรนะคะ มันเลยทำให้มีแรงและมีพลังแต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีเป้าหมาย เราเห็นคนเยอะแยะมากมายที่หยุดทำบ้างไม่ไปต่อบ้างนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยปักหมุดเป้าหมาย เขาไม่เห็นภาพความฝันของเขาชัดเจน มันเลยทำให้ทุกครั้งที่เจอบททดสอบเรื่องท้าทายเขามองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วอนาคตของเขาต้องการแบบไหน มันเลยทำให้คนอีกมากมายที่หยุดทำในสิ่งที่จะพาตัวเองก้าวไปสู่ความฝันนั้นได้ง่ายๆมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ระหว่างการเดินทางทุกครั้งของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงการเดินระหว่างไหน ถ้าวันนี้เรายังไม่ถึงเส้นชัยที่เราต้องการน่ะ มันจะเจอเรื่องราวบททดสอบคุณตลอดเวลาค่ะ คุณต้องคอยถามตัวเอง คอยประคองความเชื่อของคุณ คอยประคองภาพความฝันของคุณให้ชัดเจนอยู่เสมอเท่านั้นค่ะ คุณถึงจะไปสู่เส้นทางความสำเร็จไปสู่ สิ่งที่คุณต้องการเป้าหมายความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่คุณปรารถนาได้นะคะ และสิ่งที่สองเลยวันนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ถ้ารู้ว่าอุ๊ยฉันปักหมุดไว้แล้วความฝันเป้าหมายฉันอะยังไงยังไงฉันก็สำเร็จนะคะ คือวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นคืออะไร เราจะหาวิธีการทำมันค่ะ ถึงแม้วันนี้วิธีการแรกอาจจะไม่สำเร็จอ๋อไม่เป็นไรงั้นฉันไปต่อเพราะว่าฉันได้ปักหมุดไว้แล้ว นั่นแหละมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ครูนูยังยืนหยัดตัวเองอยู่ตรงนี้ เพราะเรามีวิธีการจริงๆแล้ววิธีการมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมันไม่สำคัญเลยนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็กขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ มาดามลักกี้ของเราขอบคุณมากเลยนะคะ นั่นแหละ ถ้าวันนี้นะคะ คุณรู้ว่าวิธีการมันมีเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ถ้าเรายังไม่ถึงเป้าหมาย เรายังไม่ถึงเส้นชัย เราก็รู้ไว้เลยค่ะว่าวิธีการต่างๆ คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้เยอะแยะบนโลกออนไลน์นะคะ เพราะตอนนี้โลกออนไลน์เป็นโลกที่ทุกคนต้องการสำเร็จ เพราะการสำเร็จบนโลกออนไลน์นั้นมันหมายถึงความมั่งคั่งที่แบบสุดๆแล้ว แม้กระทั่งถ้าเราสำเร็จออนไลน์ก็เหมือนกับว่าเราในสำเร็จในโลกออฟไลน์ด้วยใช่ไหมคะสำเร็จทั้งทางโลกธรรมทำเหมือนโค้ชมนเนาะถ้าฉะนั้นวันนี้นะคะ เราทุกคนต้องรู้ไว้เลยว่าวิธีการที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายนั้นมันไม่สำคัญเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถเรียนรู้และเปลี่ยนวิธีการได้ตลอดเวลาค่ะอย่างเช่นวันนี้ใครหลายๆคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ มันมีวิธีการเยอะแยะเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชทีเล็กสำหรับดอกไม้นะคะ คืออย่างเช่นวันนี้คุณต้องการสำเร็จในด้านใดก็ตามขายสินค้านะคะ สินค้าก็มีเยอะแยะวันนี้ขายอันนี้รู้สึกว่าอุ้ยมันจะใช่สำหรับฉันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนเป้าหมายวันหนึ่งนะคะ เป้าหมายมันก็กลับมาเปลี่ยนคุณอยู่ดีนั่นแหละค่ะ วิธีการนะคะ มันไม่สำคัญเท่ากับข้อที่3ที่ครูนูจะพูด ข้อที่3นี้เป็นสิ่งที่ยากมากเลยที่คนส่วนใหญ่ไม่สำเร็จ เพราะวิธีคิดเองค่ะ นั่นแหละวิธีข้อ3นี่คือสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่พาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ คนส่วนใหญ่แล้วถ้ามี mindset หรือว่าวิธีคิดที่ผิดพลาดนะคะ ถึงแม้วันนี้คุณปักหมุด เป้าหมายของคุณแล้ว แต่วิธีคิดของคุณไม่ผ่าน คุณก็ไม่สามารถที่จะดำรงเป้าหมายดำรงภาพความฝันของคุณไว้ได้ค่ะ อย่างครูนูนะคะ โค้ชพี่เล็ก โค้ชพี่มดนะคะ มาดามแหม่มนะคะ แล้วก็ ใครอีกโค้ชมนนะคะ <laughs> ทุกคนได้ปักหมุดไว้แล้ว และได้เปลี่ยนแปลง mindset วิธีคิดไว้หมดแล้ว มันเลยทำให้เรามีวันนี้ วันที่เรายืนหยัดพัฒนาตัวเอง เพราะเรารู้ว่าวิธีคิดมันเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญ ที่จะนำพาคนคนหนึ่งไปคว้าความฝันที่เราต้องการได้ค่ะ เพราะเรารู้ว่าถึงแม้เราเก่งวิธีการมากเท่าไหร่ แต่วิธีคิดของเราไม่ผ่านอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ ฉะนั้นสิ่งแรกจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะคนสำเร็จเยอะแยะมากมายที่เขาสำเร็จได้ เพราะเขามีวิธีคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไปค่ะ ใช่ค่ะโค้ชพี่มดเราเรียนรู้ตลอดเวลาเนาะเราเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ถ้าเรามีวิธีคิดที่ใช่วิธีคิดที่ถูกต้องนั้น มันจะพาเราไปสู่เป้าหมายความฝัน และเรารู้เลยว่าวันนี้ถ้าเรามี mindset มีวิธีคิดที่กล้าแกร่งอ่ะเพราะวิธีคิดของเรามันมาจากจิตของเรา ถ้าวันนี้จิตของเราเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ทานทนนะคะ แบบเหมือนเวลาที่เราเป็นต้นไม้ใหญ่ เราปลูกฝังรากของเรานะคะ รากต้นไม้แข็งแรง ยิ่งแข็งแรงมากเท่าไหร่ คุณเจอพายุ คุณเจอลม เจอฝนมากเท่าไหร่ คุณก็ไม่มีทางที่จะล้มลงได้ค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่จะพาหลายๆคนนะคะ ไปสู่เป้าหมายความฝันได้เลย คือคุณต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคุณใหม่ค่ะ เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของเราให้เข้าข่ายวิธีคิดของคนสำเร็จเท่านั้นนะคะ คนสำเร็จในที่นี้มีน้อยมากๆเลยแค่ 3% แต่คนทั่วไปอ่ะที่มี mindset ที่ผิด ไปนะคะ คือการที่เราเข้าใจผิดเพราะเราเคยเสพมาหรือว่าทำอะไรที่มันแบบ ไม่ใช่ไม่ถูกต้องเหมือน mindset เศรษฐีเนาะเพราะว่าคนทั่วไปแล้วมักจะคิดที่แบบไม่เหมือนกันน่ะทำอะไรก็ทำไม่จริงจังทำอะไรก็ทำแค่แป๊บๆนั่นเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะควบคุมความคิด หรือว่าวิธีคิดที่ถูกต้องเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีพลังไปได้นะคะ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่แล้วมักจะมี mindset ที่ทำให้ตัวเองท้อทำให้ตัวเองถอยนะคะ จริงๆอาการท้อนี่ทุกคนมีหมด แต่ถ้าเราไม่ถอยแต่เรามีพลังที่ไปต่อ เพราะเรามี mindset ที่ถูกต้อง mindset ที่กล้าแกร่งก็เหมือนรากไม้ต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงนะคะ ทุกคนควรที่จะกลับไปปรับปรุง mindset ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ คนส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะคิดว่าวิธีการสำคัญกว่านะคะ เมื่อก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าถ้าเราเก่งวิธีการแล้วอะไรอะไรก็คงสำเร็จได้แบบง่ายๆนะคะ แต่พอเรารู้สึกว่าเราก็เก่งวิธีการนะ แต่ในเมื่อวันนี้วิธีคิดของเราไม่ผ่านนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณต้องกลับมา train mindset ของคุณวิธีคิดของคุณใหม่ค่ะ ให้มันกล้าแกร่ง เพราะถ้าคุณปักหมุดเป้าหมายของคุณปักหมุดความฝันของคุณไว้แล้วนะคะ คุณมี mindset ที่ถูกต้อง คุณจะสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่วิธีการที่ถูกต้องได้ค่ะ รู้ไว้เลยนะคะว่าทั้ง 3 วิธีนี้จะสามารถทำให้คุณ ทำอะไรก็สำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ฝึกฝนตัวเองเรื่อง mindset มากๆค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันจะพาเราไปสู่เส้นทางความสำเร็จ ถ้าวันหนึ่งรากเราแข็งแรงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรนะคะ เราอะทนทานนะคะ ได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะพายุหรือว่าอะไรนะคะ นี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ครูนูยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะคะทำให้ครูนูรู้ว่าทุกวิธีคิดของเราที่ถูกต้องเราจงนำมาส่งต่อ เพราะมีใครหลาย ๆ คนผู้คนอีกมากมายนะคะ ที่ยังอาจจะคิดผิดๆมี mindset ที่ไม่ถูกต้องนะคะ แค่เราได้รู้และเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะ วันละ 1% นะคะวิธีคิดที่ถูกต้องนี้จงนำสิ่งนี้ออกมาแชร์ค่ะนั่นแหละมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่โค้ชครูนะคะยิ่งสำเร็จมากเท่าไหร่ยิ่งส่งต่อมากเท่านั้นนะคะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งต้องการความสำเร็จยิ่งใหญ่ปักหมุดเป้าหมายความฝันของคุณไว้และยังไงยังไงก็สำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชเอสขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะเดี๋ยวครูนูสรุปให้เลยนะคะวันนี้สิ่งแรกเลยนะคะที่ทำให้คุณสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะคือการที่เราหลายๆคนนะคะมีความรู้สึกว่า เราไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสำเร็จได้เพราะเราไม่เคยปักหมุดเป้าหมายความฝันของเรานะคะเราเลยไม่เห็นภาพชัดเจนระหว่างการเดินทางไปสู่ความฝันนั้นหลายคนจะต้องเจออะไรคนสำเร็จเวลาที่เขาเดินไปกว่าจะถึงเป้าหมายเขาก็ต้องเจอบททดสอบอยู่แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเอสมันมืดแล้วเดี๋ยวคุณนูย้ายแป๊บนึงนะคะมาทางนี้ดีกว่า <laughs> มามืดๆอีกแล้วเนาะทางนี้จะสว่างนิดนึงนะคะ ถ้าเราเดินไปสู่เป้าหมายนะคะคุณอาจจะ เจอสิ่งเยอะแยะเนาะที่มากระตุ้นมาดึงพลังคุณบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับหัวใจนะคะทุกครั้งที่คุณโดนฉุดพลังถ้าวันนี้คุณปักหมุดไว้ภาพเป้าหมายความฝันคุณมันชัดเจนคุณเห็นภาพชัดอ่ะคุณจะเดินต่อไปได้อย่างมากมายคุณจะมีพลังตลอดค่ะแต่วันนี้ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมความเชื่อของคุณควบคุมภาพความฝันของคุณไว้ได้ชัดเจนมันจะทำให้คุณรู้สึกหมดพลังและ ไฟมาแล้ว <laughs> มาแล้วนะคะไฟขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคนเปิดไฟให้นะคะฉะนั้นจงรู้ไว้เลยนะคะว่าถ้าหากคุณต้องการความสำเร็จตามเป้าหมายตามความฝันของคุณคุณจะต้องประคับประคองนะคะใช่ค่ะฝันถึงเป้าหมายและเห็นภาพนั้นให้ชัดเพราะทุกครั้งระหว่างการเดินทางถ้าเราไม่เห็นภาพเป้าหมายของเรานะคะเราจะรู้สึกหมดพลังและมันจะลางเลือนแต่ถ้าเรารู้สึกว่าทุกครั้งการเดินทางไปสู่เป้าหมายความฝันของเราถึงแม้เราจะหมดพลังพอเรามองเห็นภาพของเราชัดเจนอะ ภาพความฝันของเราชัดเราจะมีพลังและก็ฮึดสู้และก็เดินต่อไปได้จนถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนค่ะรักษาภาพเป้าหมายความฝันของคุณให้ชัดเจนตลอดเพราะว่ากว่าเราจะถึงความสำเร็จเราไม่รู้หรอกว่า วันไหนที่เราจะถึงใช่ไหมแต่เราจงรักษาภาพฝันของเราให้ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาค่ะและสิ่งที่สองวันนี้นะคะรู้ไว้เลยว่าวิธีการนั้นนะคะมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แต่คุณไม่ต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะคะถึงแม้วันนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันเก่งวิธีการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ทำไมฉันยังไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะคะบางครั้งเราอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างผิดเกี่ยวกับเป้าหมายเนาะเกี่ยวกับวิธีการเพราะว่าวิธีการมันมีเยอะแยะมากมายนะคะเราไม่ต้องทำวิธีการเดียวค่ะแค่ลองเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆดูนะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆดูนะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วการเดินทางของเราเนี่ยมันไม่ต้องใช้แค่วิธีการเดียวมันเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแล้วก็แก้ไขวิธีการใหม่ๆได้เสมอแค่เราเปลี่ยนวิธีการแต่ไม่เปลี่ยนเป้าหมายยังไงยังไงเป้าหมายก็ต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงเราจนทำให้เราถึงเป้าหมายจนได้นั่นแหละค่ะขอบคุณมากค่ะใช่ค่ะเชื่อเท่ากับมีพลังใจเนาะเหมือนครูนูเชื่อนะคะครูนูเลยมีพลังใจที่จะออกมาส่งต่อออกมาให้ทุกๆวันค่ะเพราะเรารู้ว่าทุกการให้ของเรามันคือการให้พลังใจตัวเองด้วยและก็คนที่ได้มาฟังเราเขาก็มีพลังใจมากขึ้นในทุกๆวันด้วยเช่นกันค่ะและสิ่งที่3เลยนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากคนส่วนใหญ่พลาดและก็แบบสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งนี้ที่ทำให้หลายๆคนไม่สามารถถึงเป้าหมายได้เพราะว่าวิธีคิดของเรานั่นเองค่ะวิธีคิดเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญที่สุดค่ะถ้าวันนี้วิธีคิดของเราไม่มั่นคงไม่แข็งแรงก็เหมือนรากต้นไม้นั่นเองค่ะเวลาที่เราจะบำรุงต้นไม้ให้อยู่ยงคงกระพันมีผลผลิตผลิดอกออกผลใช่ไหมคะใช่ค่ะวิธีการเปลี่ยนได้แต่ห้ามเปลี่ยนเป้าหมายค่ะโค้ชเอส เนาะฉะนั้นแล้วนะคะวิธีคิดก็เป็นวิธีที่3เลยที่เราควรที่จะปลูกฝังรากความคิดวิธีคิดของเราให้เป็นวิธีคิดของคนสำเร็จค่ะเพราะวิธีคิดของคนสำเร็จที่เราเสพกันเรารู้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองชีวิตของฉันที่มันผ่านมาที่ก่อนหน้านั้นที่ฉันจะมารู้จักคนสำเร็จอะที่ฉันไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่าฉันมีวิธีคิดที่มันผิดแผกไปจากคนสำเร็จนั่นเองนะคะฉันมีวิธีคิดเหมือนคนทั่วไป 97% มันเลยทำให้ชีวิตที่ผ่านมาของเราไม่เป็นไปตามที่เราต้องการไม่เป็นไปตามที่เราฝันไว้นะคะวันนี้เราได้รู้แล้วว่าวิธีคิดมันเป็นเหมือนรากต้นไม้ใหญ่ที่เราควรที่จะบำรุงวิธีคิดของเราใหม่เสพวิธีคิดที่ถูกต้องเพราะถ้าวิธีคิดของเรามั่นคงแล้วไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณก็ไปต่อได้ตลอดเวลาค่ะฉะนั้นแล้วนะคะวิธีคิดจะเพิ่มพลังให้กับคุณได้นะคะเราเริ่มฝึกฝนตัวเองเปลี่ยนแปลงวิธีคิดดีๆวิธีคิดใหม่ๆคุณต้องการสิ่งไหนคุณก็ต้องตอกย้ำวิธีคิดที่ถูกต้องเข้าไปในจิตในหัวของเราเนาะฉะนั้นแล้วใช่ค่ะวิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการถึงแม้วันนี้เราจะเก่งวิธีการมากเท่าไหร่อ่ะแต่วิธีคิดเราไม่ผ่านเหมือนว่าเราเก่งมากๆเลยแต่เรายังคิดว่าอุ๊ยมันคงเป็นไปไม่ได้ฉันคงทำไม่ได้หรอกฉันจะเป็นเหมือนเขาได้ยังไงฉันคงรวยไม่ได้ฉันคงมั่งคั่งไม่ได้หมายความว่าเราเก่งแค่ไหนถ้าเราคิดแบบเนี้ยเราก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จเนาะโค้ชเอสเนาะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณควรที่จะมาปลูกฝังรากต้นไม้ใหญ่ของคุณในจิตในวิธีคิดของคุณใหม่นะคะว่ายังไงคุณสำเร็จแน่นอนแค่คุณปัก หมุดไว้ที่ว่าความสำเร็จของคุณมันคืออะไรนะคะ และเอาวิธีคิดที่ถูกต้องเพื่อที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายนั้น แค่นี้เราก็สำเร็จได้แล้วค่ะ ฝึกฝนตัวเองต่อไป วิธีคิดนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเทรนตัวเองตลอดเวลา สวัสดีค่ะ น้องวาแวว ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะ ครูพี่นูจะจบแล้วมาทีไรก็มืด <laughs> ฉะนั้นแล้วทุกคน น้องวาแววไปย้อนได้เลยนะคะครูนูเชื่อว่าทุกคนที่ได้มาฟังไลฟ์ครูนูวันนี้ทั้งสดและย้อนหลังทุกคนสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่เราฝึกฝนเทรนตัวเองตลอดเวลาและให้พลังใจตัวเองตลอดเวลาด้วยการออกมาให้แบบนี้ที่ครูนูออกมาให้โค้ชเอสออกมาให้น้องวาแววออกมาให้โค้ชพี่เล็กออกมาให้เนาะโค้ชพี่มดนะคะ แล้วก็ โค้ชมนนะคะ ทุกคนที่มาชมครูนูนะคะ ออกมาให้นั่นเป็นเพราะว่าเราให้พลังตัวเองก่อน และพลังนี้ก็สื่อออกไปถึงทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมสดและย้อนหลัง ขอบคุณค่ะน้องวาแววนะคะ ทุกคนสำเร็จยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน เราคิดว่าเราสำเร็จเราก็สำเร็จค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่สำเร็จเราก็ไม่สำเร็จ ถ้าเราคิดว่าเราไม่สำเร็จเราคงไม่ทำมันใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ครูนูและทุกคนคิดว่าเราสำเร็จแน่นอนเราถึงออกมาทำกันทุกๆวันออกมาเทรนตัวเองออกมาฝึกฝนออกมาให้ด้วยใจให้พลังตัวเองก่อนแล้วเราถึงสามารถให้พลังผู้อื่นได้ใช่ไหมคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ครูนูเชื่อมั่นค่ะว่าทุกคนสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอน และครูนูเองก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เพราะว่าเราปักหมุดเป้าหมายความฝันของเราไว้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจที่กดไลค์กดแชร์กับครูนู ขอบคุณทุกพลังใจที่แบบติดตามครูนูนะคะ และก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งคนที่มาย้อนหลังด้วยนะคะ ยังไงเราก็สำเร็จยิ่งใหญ่แค่ใจเราอย่าหยุดไปต่อค่ะทุกคนไปต่อด้วยพลังการให้ไปต่อด้วยพลังแห่งความฝันของเรานะคะ เห็นภาพเราให้ชัดนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ภาพของเราลางเลือน เราก็จะหยุดทำมัน แต่ถ้าภาพความฝันของเราชัดเจนขึ้น เราก็ทำมันต่อไปค่ะ เพราะเรารู้ว่ายังไงยังไงก็ถึงแน่นอนเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วยังไงมาเจอกับครูนูได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคน และก็มหาปัญญาจากหนังสือทุกเล่มนะคะ แล้วก็มหาปัญญาจากกัลยาณมิตรทุกคนด้วยนะคะ มาเจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย